สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องสิ่งมีชีวิตในดินค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย เก่งมากๆค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นก็จะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ดินนะคะ วันนี้ก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ มี2ชนิดด้วยกันนะคะ ก็มีพืชและมีสัตว์นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป มีทั้งเล็กและก็มีทั้งใหญ่ อย่างแรกที่ครูเฟิร์นนำมาก็คือพืชและก็สัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่เราเห็นได้เนี่ยขนาดใหญ่เลยก็คือมด ปวก ใช่ไหมคะ กิ้งกือ ไส้เดือน หรือแมลงต่างๆนั่นเองที่เราเห็นนั่นก็คือสัตว์ ที่เราเห็นแบบเห็นได้ตาเปล่าเลยใช่ไหมคะ ต่อมาจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ อาจจะเป็นตระกูลพืชก็มีนะคะเด็กๆ พวกรากของหญ้านะคะ หรือบางอันเนี่ยเล็กจนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะส่องเข้าไปหรือเราเรียกง่ายๆว่าจุลินทรีย์ดินนะคะ ก็จะมีเชื้อรา นะคะ แบคทีเรีย นะคะ แอคติโนไมซีสนะคะ รวมไปถึงสาหร่ายด้วยนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งมีชีวิตในดินนะคะ ทั้งพืชและก็สัตว์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ใครนะคะอยากจะรู้ว่าสิ่งมีชีวิตใต้ดินเนี่ยเป็นยังไงหรือมีลักษณะหน้าตายังไงเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้จากหนังสือดินนะคะ หรือใน Google หรือใน YouTube นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยค้นหาด้วยก็ได้ค่ะเด็กๆเอาละค่ะ ตอนนี้ก็ไปฟังนิทานสนุกๆจากครูเฟิร์นกันก่อนนะคะ นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว นานมาแล้วมีลูกหมู3ตัวเป็นพี่น้องกัน ทั้งสามอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง จนเมื่อเวลาผ่านไป ลูกหมูเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บ้านดูแคบลง ลูกหมู3ตัวจึงตกลงกันว่าจะแยกย้ายไปสร้างบ้านของตนเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นลูกหมูที่ขี้เกียจมากที่สุด มันคิดว่าถ้าสร้างบ้านด้วยฟางข้าวเส้นเล็กๆ จากทุ่งนาก็จะทำให้ได้กระท่อมดีๆสักหลังแล้ว มันจึงไปร้องขอฟางข้าวจากชาวนาที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ว่า ท่านชาวนาได้โปรดมอบฟางข้าวให้เราสักนิดได้ไหม เราจะนำไปสร้างกระท่อมของตนเอง ชาวนาได้ยินดังนั้น ก็ตอบว่าได้สิ เจ้าหมูน้อย จากนั้นค่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็สร้างกระท่อมหลังเล็กๆเสร็จ ในเวลาอันรวดเร็ว ลูกหมูชื่นชอบในผลงานของตัวเองยิ่งนัก มันรู้สึกภูมิใจในความฉลาดของตัวเอง หลังจากนั้นลูกหมูก็ออกไปวิ่งเล่นอย่างสบายใจ ลูกหมูตัวที่สองเป็นลูกหมูที่ตะกะมากที่สุด มันต้องการสร้างบ้านของตัวเอง ด้วยไม้ เพราะคิดว่าง่ายและใช้เวลาไม่นาน เมื่อทำเสร็จเร็วจะได้มีเวลาไปกินแอปเปิลผลไม้ที่มันโปรดปรานมากที่สุด ลูกหมูตัวที่สองพบช่างตัดไม้ที่ตัดไม้ไว้เป็นจำนวนมาก มันจึงร้องขอกลับช่างตัดไม้ว่า ได้โปรดท่านช่างตัดไม้ ขอไม้เราจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปสร้างบ้านของตนเองได้ไหม ช่างตัดไม้ได้ยินดังนั้นก็ตอบว่าได้สิเจ้าหมูน้อย ลูกหมูสร้างบ้านไม้เสร็จอย่างรวดเร็วมันภูมิใจในผลงานของตนเองมาก จากนั้นก็รีบออกไปกินแอปเปิลและเล่นกับลูกหมูตัวที่หนึ่งผู้เป็นพี่ชายค่ะ ลูกหมูตัวที่สามเป็นลูกหมูที่ขยันที่สุด มันตั้งใจจะสร้างบ้านด้วยอิฐและปูน แม้ต้องใช้เวลานานสักหน่อย แต่บ้านก็จะแข็งแรงและทนทาน รวมถึงปลอดภัยมากกว่าด้วย โชคดีที่ลูกหมูได้พบกับช่างอิฐที่กำลังก่ออิฐอยู่ มันจึงร้องขอกับช่างอิฐว่า ได้โปรดเถิดช่างอิฐ ขออิฐให้เราจำนวนหนึ่งได้ไหม เราจะนำไปสร้างบ้านของเรา ช่างอิฐได้ยินดังนั้นก็ตอบว่าได้สิเจ้าหมู เจ้าจะได้มีบ้านที่สวยและปลอดภัยนะ ลูกหมูเริ่มก่ออิฐด้วยปูนซีเมนต์โดยไม่ได้หยุดเลย มันพอใจกับบ้านหลังใหม่ของตนเองมาก บ้านของลูกหมูมีทั้งประตู หน้าต่าง หลังคา หรือแม้แต่เตาผิง หลังจากทำงานมาทั้งวัน ก็ได้บ้านที่สวยงามน่าอยู่ ดังที่ตั้งใจไว้ วันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง ได้มาด้อมๆมองๆบริเวณที่ลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ มันได้ข่าวมาว่าลูกหมูสามตัวได้สร้างบ้านอยู่แถวนี้ จึงตั้งใจจะตามหาให้พบ เพื่อจับลูกหมูสามตัวเป็นอาหาร ยิ่งคิดน้ำลายมันก็ยิ่งไหล หมาป่าเดินตรงไปที่บ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่สร้างด้วยฟางข้าว พอไปถึงมันก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู หมาป่าตะโกน ข้าไม่เปิดหรอก ลูกหมูตอบ งั้นข้าจะอารมณ์เสียและจะเป่าบ้านของเจ้าให้พินาศ พูดจบหมาป่าก็สูดลมหายใจแรงๆ แล้วเป่าบ้านฟางจนปลิวกระจัดกระจาย ลูกหมูตัวที่หนึ่งรีบวิ่งออกไปบ้านของลูกหมูตัวที่สอง เมื่อลูกหมูทั้งสองเข้าไปอยู่ในบ้านไม้หมาป่าก็ร้องเรียกให้เปิดประตู เราไม่ให้เจ้าเข้ามาหรอก ลูกหมูตัวที่สองตอบกลับไปด้วยความกลัว งั้นข้าจะอารมณ์เสียและจะเป่าบ้านของเจ้าให้พังพินาศ จากนั้นหมาป่าก็เป่าก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และเป่าบ้านไม้พังคลื่นทันที ลูกหมูทั้งสองตัววิ่งอย่างรวดเร็วไปจนถึงบ้านของลูกหมูตัวที่สามที่สร้างด้วยอิฐ เมื่อพวกมันเข้าไปในบ้านหมาป่าก็มาถึง เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ หมาป่าตะโกนอย่างเกรี้ยวกราด ถ้าไม่เปิด งั้นข้าจะอารมณ์เสียและจะเป่าบ้านของเจ้าให้พินาศ เป่าไปเลยตามสบาย ลูกหมูตัวที่สามตอบอย่างใจเย็น หมาป่าเป่าแล้วเป่าอีก บ้านอิฐก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย บ้านอิฐแข็งแรงคงทนมาก หมาป่าเป่าจนหมดแรงแต่มันก็ยังไม่หมดหวัง หมาป่ารีบไปหาบันไดมาปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วกระโดดลงไปทางปล่องไฟ มันต้องการเข้าไปในบ้านเพื่อกินลูกหมูทั้งสามตัวให้หมด แต่มันหารู้ไม่ว่าลูกหมูได้ช่วยกันก่อไฟไว้ หางของหมาป่าไหม้เกรียมเมื่อมันตกลงมาจากปล่องไฟ มันร้องลั่นแล้วรีบวิ่งหนีออกจากบ้านของลูกหมูตัวที่สามด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นหมาป่าก็ไม่กลับมาที่บ้านของลูกหมูอีกเลย ลูกหมูทั้ง3ตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านอิฐที่แข็งแรงและปลอดภัย พวกมันได้บทเรียนว่าต้องใช้ความพยายามในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไป ทั้งยังต้องอุทิศเวลา ให้สิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ดีกว่าทำ ด้วยความรีบเร่ง ทำให้ผลที่ออกมาไม่ดี เหมือนกับบ้านฟางและบ้านไม้ที่พังลงมาด้วยการเป่าของหมาป่าเพียงครั้งเดียว จบแล้วค่ะ